ครับเราอยู่ที่โครงการ Street Art ปากน้ำชุมพรตอนนี้แล้วเสร็จกว่า 10 จุดแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชุมพร สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวชุมพร แล้วก็ร้านสงวนยางยนต์นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานชุมพร นะครับ ตอนนี้ก็ทราบว่าจะมีการวาดเพิ่มอีก 10 จุด ซึ่ง จะต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นการ มีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งพวกเรามา มอบแยกไม่เอาแยกเอาพี่เอาอันนั้นมอบก่อนเลย อันนั้นรามพัน2,000 บาท อ้าวพี่ป
ขอบคุณมากครับ
ู
ของททชุมพรนะคะ
ททท
2,000 บาทค่ะ
บาทอ้าวเดี๋ยว เอาพี่ปูพูดอะไรหน่อย
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ร่วมสนับสนุนกิจกรรมดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ชุมชนปากน้ำชุมพรแห่งนี้ค่ะ คิดว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่นักท่องเที่ยวสามารถมาเช็คอิน แล้วก็เผยแพร่ชุมชนแห่งนี้ออกสู่สายตานักท่องเที่ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาสงวน 5,000 บาทสงวนมา
อ๋อเชิญครับเชิญครับ ครับอย่าลืมนะฮะมาชุมพรเราก็ต้องเตรียมตัวเลยฮะ street art ชุมพรเรามีแล้วคือทั้งปากน้ำเก่าและปากน้ำใหม่นะฮะสามารถอยู่ปากน้ำใหม่แล้วนั่งเรือข้ามฟากไปได้ครับนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะมาเที่ยวชุมพรก็อย่าลืมมา street art ชุมพรที่ปากน้ำนะครับ ตั้งแต่วัดเกาะแก้วมัตตโพนก็แล้วกันมาได้เลยนะฮะเดินดูได้ตลอด เราจะเห็นภาพผนังแบบนี้ตลอดเส้นทางนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเราไปหาว่ามีน้องอะไรบ้าง ที่ต้องเดินดูนะฮะเดี๋ยวเราจะโดนชมหลาย ๆ จุดเชิญครับ ไปด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวทางประธานสภานะฮะ
สภาอุตสาหกรรมสุรินทร์มอบ 5,000 บาท
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันน้องๆไป
ลุงน้อยพูดอะไรหน่อยลุงน้อยอาจจะสร้างอีกกี่จุดนะตอนนี้สร้างมาแล้วกี่จุด
ตอนนี้ <coughs> เราทำมารวมทั้งหมดแล้ว12 จุดนะครับ
12 จุด
ครับ12 จุดครับ มีศิลปินมาร่วมอีกหนึ่งตอนแรกของเราทำไปแค่11มีศิลปินที่เขาเห็นเราสร้างผลงานกันอยากจะ มาสร้างผลงานร่วมด้วยก็เพิ่มมาอีกหนึ่งจุดครับ
เราทราบว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 จะมีศิลปินระดับชาติมาด้วย
ใช่ครับใช่อันนี้คือ
พอจะบอกชื่อได้ไหม
ยังประสานกันอยู่ประสานผ่านทางอาจารย์ศรีอภัยครับ
อ๋อ
ครับ กำลังแต่ว่าเขาตกลงมาแล้วแต่ยังไม่ได้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่
ตกลงมาแล้ว และทราบว่าที่โรงเรียนก็มีส่วนร่วมนะเด็กนักเรียน
ก็เด็กนักเรียนของศรีอภัยครับเป็น
มากี่คนนะ
มากัน10 กว่าคนนะครับ10 กว่าคน เป็นเด็กที่อยู่ในชุมนุมศิลปะโรงเรียนศรีอภัยครับ
อ๋อชุมนุม
ครับ
ศิลปะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็มีใครมีส่วนร่วมอีกบ้าง
ก็ชาวบ้านปากน้ำชุมพร
ชาวบ้านนะ
ครับ
ก็มามีส่วนร่วม
ใช่ครับก็ บางคนก็บริจาคเป็นสีบางคนก็บริจาคเป็นอาหารขนมนมเนยแล้วก็บางคนก็ให้เป็นเงินก็มี
ครับ
ฮะเป็นทุนการศึกษากับเด็กก็มีครับก็ ก็
สมมุติ
ครับ
ถ้ามีคนบริจาคเพิ่มอีก ลุงน้อยจะสร้างต่อไหม
ก็ คงจะสร้างในเฟสแรกก็คงจะจบ อีก10 จุดข้างหน้านี้แต่ก็เราก็ยังทำงานต่อในเรื่องการท่องเที่ยวต่อ
จบ ท่องเที่ยวต่อ
ครับ
ถ้ามีคนอยากให้วัดเพิ่มอีกอะเอาไหม
ก็เดี๋ยวคุยกันกับทีมงานก่อนครับ
คุยกัน ลุงน้อยฝากเบอร์โทรหน่อยเร็ว เกิดใครอยากจะช่วยเหลือ
0967481204ครับ
โอเควันนี้
ครับผม
ลุงน้อยพาพวกเราไปทัวร์
ได้ครับได้
ไปเที่ยวไปชมกันไปกันครับ
ไปกัน ไป
โอ้จุดที่หนึ่งอยู่ที่ศาลเจ้า
อันนี้เป็นน้องไม่ได้แอบตัวนี้เป็นน้อง
ชะโงกดูกัน จ้าเอกันคือต้องเดินหาว่างั้นเหอะ ชื่อศาลเจ้าโชคดีมีสุขครับ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่ข้ามไปฝั่งตลาดปากน้ำเก่า ศาลเจ้าปุ่นเท้า กุง ศักดิ์สิทธิ์มากครับคนที่ออกทะเลก็คือจะต้องมาขอพรกันครับ นอกจากขอพรในการออก ท่องเที่ยวทางทะเลหรือชาวประมงแล้วสามารถมาแก้ปีชงได้ที่นี่ครับนี่สวยงามมาก ฐานวางสัญญาณไฟสมัยก่อนเป็นกล่องของขวัญแล้วอยู่นี่เองโอ้โธเดินผ่านเมื่อกี้มองไม่เห็น
เราต้องถ่ายฝั่งนู้นนะพี่อนันต์ก็ไปทำท่าอยู่
มุมถ่ายรูป คือไม่คิดว่าจะมีกล่องของขวัญมาตั้งข้างหน้า แล้วคิดไหมว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเยอะ
ไม่เคยคิดเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่
อ๋อ
ที่มาลงในเฟซด้วย
ชุมพรฟ้าใหม่ครับ
อ๋อ ตามดูอยู่
FC พูดหน่อยไปเห็นอะไรในเพจบ้าง
เห็นหลายอย่างเห็นด้วยความน่ารักชื่นใจ
สรุปดีหรือไม่ดี
ดีค่ะ
ดีนะไม่ได้ด่านะ
ไม่ด่าดีบอกก็ชอบ
ร้านขนมหวานยายมูล เจ้านี้อร่อยมากครับนี่ระหว่างทาง ร้านเก่าแก่100 ปีเลย เจ้าของร้านนู้นเจ้าของร้าน ยายมูลเรามารีวิวให้หลายรอบแล้ว
รีบมาถ่ายเหรอคะ
ยายมูลเรามาถ่าย street art แต่ว่าระหว่างทางเราบอกนักท่องเที่ยวว่าเราจะต้องเจอขนมหวานยายมูลด้วย นี่ของเขาอร่อยก็คือ เหนียวม่วง มุมนี้ สวย น้องน่ารักมากรดน้ำต้นไม้อยู่ใครน้องมานีเลย โอ้ช่างภาพ ชาวบ้านในชุมชนเริ่มงงครับ ภาพนี้ เป็นภาพของน้องนักเรียนที่ได้วาดปลาพยูนได้รางวัลที่1มา นี่น้องฝากผลงาน เหมือนของจริงมากเลย ที่นี่สามารถนั่งสามล้อเที่ยวได้ครับ ระหว่างทางมีกล้วยทอดด้วย กล้วยทอดร้านยอดชาย
ทอดยอดชาย
ไม่ธรรมดาอร่อยมากกรอบกรอบ ร้านบะหมี่เกี๊ยวลูกตาอายก็อร่อยนะ ลักษณะชุมชนที่นี่เป็นบ้านไม้เก่า100 ปีครับ ปากเป็ด น้องปากเป็ดใช่ไหมลุงน้อย อ๋อเป็ดแล้วก็หัวปลาหมึก โอ้ หน้าร้านไทยสมัย นี่อยู่ซอยนี้ครับ เจ้าของบ้านอนุเคราะห์พื้นที่ให้เราได้ทำงานศิลปะครับ ให้งบด้วย
ช่วยกันครับปากน้ำจะได้ดีขึ้น
ใช่ แล้วก็เป็นไงนักท่องเที่ยวมาถ่ายกันเยอะไหม
โอ้มาถ่ายกันเยอะครับเป็นร้อย <laughs> เป็นร้อยเลย
เมื่อกี้ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกชักงงแค่ภาพถ่าย นักท่องเที่ยวมาเป็นร้อย
<laughs> แค่นี้คนมากันเยอะมากันเยอะมาเดินกันเยอะเลยครับ
โอ้สุดยอดมาก
ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะนะปากน้ำ
ครับ
มาถึงนี่เราก็จะเจอตรอกเล็กๆนี่
ปลากุเลาตาก
เขาเรียกว่า
ปลากุเลา
ปลากุเลาตากแห้ง
แต่ระวังแมวกิน
หรือตอกโต๊ะสนุก
เก่า
นี่ข้างหลังเป็นชุมชนเล็กๆเขาก็งงชาวบ้านงง ชาวบ้านงงว่ามาทำอะไรกัน ตอกเล็กๆแต่ว่าเป็นชุมชนที่ว่ามี นักท่องเที่ยวมีพี่น้องประชาชนเยอะมากเลยโหนี่นักท่องเที่ยว แค่ปลากุเลานะนักท่องเที่ยวตื่นเต้นมาก
กิโลละ1,600ไหมคะ
โอ้แต่กิโลพันกว่าบาทเนาะ อันนี้ของจริงครับไม่ใช่ภาพวาดนี่ใบเตย นี่ปลาตากแห้งครับ ระหว่างทางเราก็จะเจอเรือนไม้เก่าๆ100 กว่าปี โหมาน้ำ โห อันนี้อะไร
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองจ่ามงกุฎค่ะ
โอ้โห แล้วก็มีไอ้นี่ขนมชั้นด้วย นี่บ้านของเจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้เจ้าของบ้านขายขนมไทยๆนี่ขอบคุณมากที่สละพื้นที่ให้ วันหนึ่ง มาเป็นร้อยไหม
แรกๆก็เยอะมากนะคะ
ทำให้ของขายดีขึ้นไหม
เท่าไหร่อะจ๊ะ
มีผลนะ
อันนี้กล่อง
มีผลแน่นอนเลยของขายดีขึ้น 50%
ไม่ต่ำกว่า30
โอ้
ประมาณนั้นนะ
เจ้าของบ้านบอกว่า ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 30% ครับ
มาก็
นี่ฮะ
ต้องแบบนี้
ทำให้ลูกค้า เพิ่มขึ้น 20-30% แล้วก็นี่คือภาพวาดจากศิลปินระดับโลกนะ น้องเรียนหนังสืออยู่ที่ศรียาภัยชุมพร นี่ เวลาช่าง นักท่องเที่ยวมาก็ถ่ายรูปเสร็จกับอาหาร แล้วก็กับ ภาพที่มีขนมหวานแล้วก็ร้านเขาก็ขายขนมหวานไทยๆ นี่ฮะอานิสงส์จากการท่องเที่ยว ร้านสุภาพขนมหวานปากน้ำชุมพรเบอร์โทร 0861763982 นี่เป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวตามหาภาพ street art ครับ เราได้พี่น้อยเป็นมัคคุเทศก์ครับวันนี้นำเที่ยวครับ พี่น้อยบอกว่าอีกหน่อยก็จะสร้าง QR code ไว้สแกนแล้วก็ ทำแผนที่ให้นักท่องเที่ยวได้เดิน หาจุดถ่ายรูป street art ครับระหว่างทางครับจะมีปลากุเลาแบบนี้ขายด้วยมีร้านทำขนมจีนเส้นสดด้วย นี่ครับนี่ครับสด สดสด ทำสดกันเลย โอ้แมว เหมือนแมวมีชีวิตเลย เป็นโรงแรมเก่าแก่โรงแรมเดียวในปากน้ำชุมพรอายุเกือบ100 ปี ตอนนี้เป็นบ้านนกครับ ด้านในเป็นบ้านนก นักท่องเที่ยว
เฮ้ยฝั่งนู้นเขาไม่ไป
นี่ โอ้
วาดไปเลย
นี่คนมาถ่ายรูปเยอะไหม
เปล่า เขามีมาวาดเอง
เขามาวาดเอง
ใช่
แล้ว มีคนมาถ่ายรูปกับแมวเยอะไหม
นักเรียน มีมาเยอะๆด้วย
เยอะๆเรื่อยๆนะ
มีมาเรื่อยๆ ของเด็กนักเรียนเชียร์ภัย
อ๋อ เห็นบอกว่าเด็กนักเรียนเขาได้รางวัลที่หนึ่งของนานาชาติด้วยเด็กคนนั้นนะ
ยายไม่รู้หรอก ใช่ ใช่
เก่งนะ
แต่ว่าเด็กคือมันก็ใกล้จะจบแล้วแหละ
นี่ น้องเขาก็จะมาถ่ายรูปเอาขอเด็กแซงคิวเลยก่อนครับ <laughs>
เอายิ้มหน่อย ไม่เป็นอะไร
เด็กร้องขอให้แม่พามาถ่ายรูป แมวจับแมว ยิ้มหน่อย มองเหมือนเกาะง่าม
ต้องออกไปฟากนู้น
ง่ามน้อยง่ามใหญ่นี่
นี่งามน้อยนู่นงามใหญ่
ง่ามน้อย อันนี้ง่ามใหญ่ กันด้วย ลักษณะ เหมือนนกฮูกครับ สื่อความหมายยังไงใครเห็นให้คำตอบด้วย ภาพเสือครับเป็นศิลปินอิสระ สวยงามมาก โอ้ เหมือนเป๊ะเลย ก็สำหรับท่านที่อยากจะเดินชมเบื้องต้นก่อนที่จะมีแผนที่ก็สามารถติดต่อลุงน้อยกับคุณโต้งได้ครับ คุณโต้งเขาจะมีร้านอาหารบ้านโบราณซีฟู้ดครับฝากเบอร์โทรเลยพี่น้อย เบอร์โทร
0866991832 โต้งครับ
คุณโต้ง คุณโต้งแล้วคุณน้อยล่ะครับ
โต้งครับ 0967481204ครับผม
โอเคขอบคุณที่
ครับ
ช่วยแชร์นะครับขอบคุณฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นโรงหนังเก่าเป็นหนึ่งใน3โรง ของปากน้ำสมัยเมื่อรุ่งเรือง สมัยเมื่อปากน้ำรุ่งเรืองครับนี่คือโรงหนังครับนี่ผึ้งก็จะสื่อความหมายว่ามันเคยรุ่งเรืองเต็มไปด้วยผู้คนนี่ พื้นที่นี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
คือเราจะสื่อความหมายว่าถนนเส้นนี้เมื่อก่อนสมัยที่ ลูกเรือเป็นชาวอีสานนะครับ ถนนเส้นนี้จะรุ่งเรืองมาก กลางคืนนี่แบบ แทบแบบ คนพลุกพล่านเลยครับคนเยอะมากเพราะ ถนนเส้นนี้เหมือนกับถนน โคมเขียวโคมแดงนะครับ ที่วาดเป็นรูปผึ้งเพราะว่า สื่อความหมายว่าที่เนี่ยจะมีคนมาตอม ในโซนนี้ครับ พอเข้าใจไหมครับผมไม่อยากจะสื่อความหมายว่า
เข้าใจก็โอเคเอาเป็นว่าตรงที่บริเวณแถวนี้ก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนี่ตรงนี้ร้านนี้เมื่อสมัยก่อนเคยรุ่งเรืองนี่